เราเป็นนักบินอวกาศจากโลกมนุษย์ เราได้รับภารกิจให้มาสำรวจดวงอาทิตย์อะแต่พอดีว่ายานของเราเนี่ยมันเกิดขัดข้องซะก่อน เราก็เลยต้องหาที่ลงจอด ว่าแต่เธอล่ะ เป็นใครเหรอ
ตอนความสัมพันธ์ของโลกและดวงอาทิตย์
โอ๊ย
ยานของเราถูกอุกกาบาตชนได้รับความเสียหาย ต้องรีบหาที่ลงจอดเพื่อซ่อมแซมด่วน
แย่แล้ว ต้องหาที่ลงจอดแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวไปจอดดาวดวงนั้นแล้วกัน ในที่สุดก็เอายานลงจอดได้สำเร็จ อืม ระหว่างที่ยานกำลังซ่อมแซมตัวเองอยู่นั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปสำรวจดาวดวงนี้สักหน่อยดีกว่า อืม เฮ้ย นี่ใครอ่ะ
โอ้สวัสดี อ้าว นี่มนุษย์นี่นาขึ้นมาทำอะไรบนนี้
เอ่อสวัสดี คือว่าเราเป็นนักบินอวกาศจากโลกมนุษย์ เราได้รับภารกิจให้มาสำรวจดวงอาทิตย์อะแต่พอดีว่ายานของเราเนี่ยมันเกิดขัดข้องซะก่อน เราก็เลยต้องหาที่ลงจอด ว่าแต่เธอล่ะ เป็นใครเหรอ
อ๋อ เราคือเจ้าชายเจ้าของดาวดวงนี้
โอ้เจ้าชาย
เราอยู่ที่นี่มานานมากแล้ว กิจกรรมยามว่างของเราก็คือคอยสังเกตดวงดาวของเจ้า แล้วก็ดวงดาวอื่นๆในระบบสุริยะน่ะ
โอ
อื้ ม แต่ว่าเมื่อสักครู่ เจ้าบอกว่าเจ้าจะเดินทางไปดวงอาทิตย์ใช่ไหม โห ไกลมากเลยนะ
โอ้
เพราะว่าดวงอาทิตย์น่ะ เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลางของระบบสุริยะ
อืม
ซึ่งมีขนาดใหญ่มากเลยนะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกิโลเมตร
โอ้
ถ้าเทียบกับโลกของเจ้าก็ใหญ่กว่าถึงหนึ่งร้อยเก้าเท่าเลย
โอ
อื้ ม แล้วที่บอกว่าไกลนะ
อืม
ไกลมากๆเลยนะ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านหกแสนกิโลเมตร
โอ้โห
อืม ซึ่งระยะทางขนาดเนี้ยบนโลกของเจ้าน่าจะเรียกว่าหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์แหละ
หืมฟังดูเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยอยู่ไกลจากโลกมากเลยทีเดียวนะ แต่ว่าโลกของเราเนี่ยก็ยังได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์อยู่เลยนะเธอ
อื มและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ เวลาเจ้าอยู่บนโลก มันช่วยอะไรบ้างเหรอ
อืมโลกของเราเนี่ยก็ได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ได้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ทำให้เราเนี่ยอบอุ่นแล้วก็มีอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตไงล่ะอ๋อแล้วก็มนุษย์เนี่ยนะยังนำเอาพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยไปเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าอีกด้วยอย่างเช่นคนบนเกาะยาวอย่างที่เราเคยดูในรายการสะเทือนไทยอ่ะเดี๋ยวพาไปดู
คุณผู้ชมครับที่เห็นชาวเกาะยาวเขามีโซลาร์เซลล์กันเยอะขนาดนี้จริงๆแล้วเบื้องหลังมีบุคคลเพียงไม่กี่คนนะครับที่คอยผลักดันอยู่วันนี้ล่ะครับผมจะพาไปเปิดโฉมพวกเขาเหล่านั้นกันอย่ารอช้าไปกันเลย ป้าครับบังยับอยู่ไหมครับ
ไม่โยไปอานามัย
โอ้โหบังสวัสดีครับ
ดีครับดีครับ
ไม่อยู่อะไรตรงนี้ นี่มาจากนู่นเลยนะ โอ้โหตามมานานมากวันนี้มาที่รพสตมาทำอะไรฮะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมาเช็คระบบโซลาร์เซลล์ฮะที่เราเคยติดตั้งไปก่อนหน้านี้ฮะ
ติดตั้งไปนานหรือยังฮะ
อ่าก็ประมาณสักหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีแล้ว
ครับผม
วันนี้มาตรวจสอบแล้ววันติดตั้งนี้ชุดพี่ด้วยปะ
ครับผมชุดผมครับ
ไม่มีทีมงานมาจากข้างนอกหรือแบบผู้เชี่ยวชาญมาจากข้างนอกมาช่วยติดตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับเกาะยาวล้วนๆใช่ครับ
คือคนข้างในเกาะยาว คือพวกบางนี่แหละมาติดตั้งกันเอง
นี่ครับ อ่าใช่ครับ
พวกบ้า
<laughs>
โอ้แล้วมาขนาดนี้ใช้ทักษะขนาดนี้ถามหน่อยสิฮะเรียนจบอะไรกันมาเนี่ย
มาเป็นช่างโซลาร์เซลล์แบบนี้ต้องจบไฟฟ้ามาแน่ๆใช่ไหมล่ะครับ เอาแล้วจบอะไรมาล่ะครับบัง
ผมจบมสามโรงเรียนในเกาะนี่ครับ
จบเกษตรปหกครับ
นี่คือกลุ่มช่างในผู้อยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนเกาะยาวให้กลายเป็นเกาะพลังงานสะอาดภายใต้ชื่อวิสาหกิจชุมชนดูอิงเกาะยาว ดูอิงที่แปลว่ากำลังทำเพราะพวกเขากำลังทำกำลังผลักดันและกำลังพยายามเพื่อให้เกาะยาวไปสู่การพึ่งพาตัวเองได้อย่างแท้จริง
เนี่ยที่เราเดินผ่านมาจะบอกว่าธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆบ้านเรือนก็อยู่กันกระจายกระจายมันไม่ได้กระจุกอะต้นไม้ก็ปกคลุมถนนดีไฟฟ้าก็มี
อ่าฮะใช่ครับ
ทำไมเราจะต้องเอาพลังงานทางเลือกเป็นแดดเป็นโซลาร์เซลล์มาใช้ด้วยฮะ
สภาพพื้นที่เกาะเนี่ยผมถือว่ามันเป็นพื้นที่พิเศษเนาะ
อือฮึ
ที่ที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
ฮะ
การไฟฟ้าที่มาเนี่ยมาจากภูเก็ตมาเคเบิลใต้น้ำระยะของสายอายุของสายเนี่ย
ฮะ
เนาะมันก็อยู่ประมาณยี่สิบปีหรือยี่สิบห้าปี
ครับ
นะครับถ้าเกิดมันมีปัญหาชำรุดเนี่ยเราจะอยู่ยังไง
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่มองว่าโอเค เราต้องหาพลังงานทดแทนเพื่อที่จะสำรองเอาไว้
แล้วบางก็เริ่มที่คิดเรื่องเนี้ยมาก่อนสมาชิกคนอื่นๆแรกๆเป็นอย่างนี้ไหม
เราต้องหาก่อนคนที่มีความคิดเดียวกันเป้าหมายเดียวกันบ้าเหมือนเหมือนกัน
คือคนที่คุยภาษาเดียวกันรู้เรื่อง
ใช่ใช่
ระหว่างทางมันมีกันไหมแบบตอนแรกก็ชอบเรื่องเดียวกันทำไปทำมามันมีขัดกันบ้างละเอ้ยแกอย่างนั้นฉันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่เราทำมาเนาะไม่ไม่มีขัดนะเพราะว่าของกลุ่มเราเนี่ยที่จริงมันก็มีค่าตอบแทนให้อยู่แล้วเหมือนทีมช่างเนี่ยวันละห้าร้อย
ครับ อืม นั่นหมายว่าวิสาหกิจที่เรารวมตัวกันตรงนี้ทุกคนนอกจากจะมีความชอบตรงกันแล้วอาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพของเราด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
แต่อาชีพนี้จุดมุ่งหมายจริงๆอาจจะไม่ใช่การสร้างรายได้เป็นหลัก
แน่นอนครับแต่เรามองว่าเราทำยังไงให้เกาะยาวเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้
อือฮึ
วิสาหกิจแห่งนี้มีสมาชิกอยู่เพียง เจ็ด คน แต่จุดเริ่มต้นของวิสาหกิจดูอิงเกาะยาว ไม่ใช่การขายหุ้นเพื่อเอาเงินมาลงทุนเป็นกองกลางเหมือนที่อื่น แต่บังยับบอกว่าพวกเขาตั้งต้นจากคน ด้วยการเอาแรงกายและแรงใจเข้าว่า ให้คนไปหางานและนำเงินที่ได้นั้นไปซื้ออุปกรณ์ ทั้งอุปกรณ์การบำรุงรักษา อุปกรณ์ safety รวมถึงให้เป็นค่าแรงช่างรายวัน ส่วนที่เหลือจะถูกเก็บไว้เพื่อเป็นเงินส่งเสริมให้กับจุดเรียนรู้ต่างๆ เช่น รพสตนั่นเองล่ะครับ โอ้ยดูดี
ตอนนั้นเรายังไม่คิดถึงเรื่องแดดแต่เราคิดถึงพลังงานตัวอื่นนะแต่มันมาชดเชยเราได้อาจจะเป็น เครื่องปั้นในน้ำมันอะไรแต่เนาะแต่มันไม่ตอบโจทย์มาตอบโจทย์ด้วยเรื่องของคำว่าแดดถึงมันหายอาศัยเครื่องมือน้อยชิ้นแต่ก็สามารถตอบสนองได้ตลอดเวลาครับพี่เลี้ยงเขาก็เลยไป สรรหาผู้รู้มาฝึกสอนเราฝึกสอนจากว่าที่เราไม่รู้จักอะไรเลยครับจากว่าจากศูนย์เลยช่วงเรียนแรกๆเราต้องมาเรียนรู้ต้องรู้จักตัวอุปกรณ์ก่อนตัวนี้ไขว่ขวาเขามีโวลต์มีวัตต์มีแอมป์มีอะไรต่ออะไรซึ่งเป็นภาษาอังกฤษด้วยเราก็ไม่ก่อยถนัด
เมื่อทุกคนมีความรู้ดังนี้โซลาร์ที่เราทำลงไปจะมีคนดูแลถ้าไม่มีจากชุมชนรอแต่ว่าบริษัทมัน support ให้อย่างเดียวมันมา service ให้อย่างเดียวมันอาจจะพัง
ช่างที่อยู่ในพื้นที่สามารถจะตอบสนองได้เรียกว่าช่างอยู่บนฟังช่างบนฟังบางที่โทรไปเลยวันนี้พรุ่งนี้เนาะตัวได้มาครับซึ่งนี้พวกเรามีทักษะมีความสามารถสามารถเป็นช่างชุมชนได้วันนั้นเลยเราสามารถแก้ไขยังได้ครับ
แล้วโซลาร์เซลล์ที่ติดที่นี่เนี่ย เขาใช้ทำอะไรได้บ้าง
อ่าตอนนี้เนี่ยคือเราจะติดเป็นระบบอ่า on grid ก็คือใช้
On grid
อ่าครับ
ยังไงมันคืออะไร
on grid นี่ก็คือใช้จากโซลาร์เซลล์ลงมาเนี่ยก็คือ
อ่ะอย่างช่วงนี้กลางวันเนี่ยแดดแรงๆเนี่ยใช้ไฟโซลาร์เซลล์
ใช่ใช่ครับ
อ่ะฮะ
แต่ถ้าโหลดเกินก็ระบบเนี่ยสามารถดึงการไฟฟ้าเข้ามาร่วม
คำว่าโหลดเกินหมายความว่าสมมุติง่ายๆอยู่ดี
นะครับ
เมฆมาบังฝนจะตก ไฟแดดใช้ไม่ได้
ใช่ครับ
จะดึงไฟจากไฟฟ้า
อันนี้ก็จะดึงการไฟฟ้าเข้ามาช่วยร่วมครับ
อ๋อเหรอ
อ่าครับผม on grid เนี่ยคือใช้เฉพาะกลางวันก็คือเน้นเฉพาะกลางวันครับพี่
คำว่า on grid คือไม่มีแบตเตอรี่
ไม่มีแบตเตอรี่ครับ
คือใช้ตรงมามาแปลงไฟปุ๊บใช้ได้เลยแล้วใช้ในส่วนไหนบ้าง
ใช้ตรงครับ อ่าก็คือหลักๆเนี่ยก็คือจะเน้นในส่วนของวารีบำบัด
ครับ
แล้วก็อาคารอื่นๆใช้ได้
หลอดไฟใช้ได้ พัดลม
ใช้ได้
คอมพิวเตอร์
ครับใช้ได้ครับ
แอร์
ใช้ได้ครับ
แล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆล่ะแบบชุดทำฟันหรืออะไรยังไง
ใช้ได้หมดก็คือเปรียบเหมือนระบบไฟฟ้า
ก็คือไฟฟ้าทั่วไปเลยแหละ
ไฟฟ้าทั่วไปเลยครับ
แต่พูดง่ายๆฟรีจากแดด
ใช่ครับ
ขอโทษนะครับหมอนินหรือเปล่า
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณเบียร์
โหต้องบอกว่าเป็นรพสตที่ดูเหมือนบ้านพักตากอากาศ
ครับ ครับยินดีครับครับ
<laughs> เห็นบอกว่าที่นี่นี่มีการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วเอามาใช้ในส่วนไหนบ้างคะเนี่ย
จะเป็นกลุ่มอาคารให้บริการเนาะ
ฮะ
จะรวมถึงอาคารวารีบำบัดด้วยครับ
เดี๋ยวนะครับวารีบำบัด
ใช่ครับบำบัด
คืออะไรยังไงฮะ
มันบำบัดโดยใช้ สระน้ำร้อนครับ ยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย
อ่า
ประชากรเกือบครึ่งของที่เกาะเนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้ประชากรที่เกาะเท่าไหร่กี่คน
ประมาณถ้ารวมทั้งสองเกาะก็ประมาณหมื่นสี่
สองเกาะนี้คือยาวใหญ่กับยาวน้อยแล้วมีผู้สูงอายุกี่ท่านนะตอนนี้
กับยาวเนาะ อ่าตอนนี้พันพันกว่าท่าน
แล้วในอีก
ยี่สิบปีข้างหน้าก็ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็
หกเจ็ดพันน่ะ
หกเจ็ดพันเลย
ซึ่งถ้าพูดถึงผู้สูงอายุแน่นอนว่าปัญหาไขข้อโรคต่างๆก็ต้องมาแล้วบำบัดกันยังไงครับเหมือนไปแช่น้ำอุ่นอย่างเดียวไหมหรือยังไง
ครับ ครับ ใช่ใช่ ก็ ก็ก็จะมีนักกายภาพบำบัดช่วยช่วยฝึกฝึกเดินฝึกใช้กล้ามเนื้อ
ฮะ ก็คือมันลดแรงกระแทกได้
ครับ ใช่ลดแรงกระแทกใช่ใช่แล้วก็การลดแรงกระแทกเนี่ยก็ยังได้ผลในกลุ่มที่เป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยคนผู้สูงอายุที่เราจะให้ไปวิ่งหรือขี่จักรยานก็จะลำบากละ
ถูกไหมพอเราอยู่ในน้ำ ใช่ นี่เราดูแลเฉพาะผู้สูงอายุเหรอดูแลกลุ่มไหนอีกไหม
อ่าทีนี้ก็จะมีกลุ่มกลุ่มตั้งครรภ์เนาะถ้าเราถ้าเราจะได้ใช้บริบำบัดในในกลุ่มตั้งครรภ์เนี่ย
อ่า ครับ
อ่าก็จะคลอดง่ายแล้วก็คนที่ออกไปสู้งาน
คือใช้แรงหน่อย
ใช้แรงอ่ากลุ่มนี้ก็มาแช่น้ำแล้วก็ทำกายภาพฝังเข็มเนี่ยก็จะดีขึ้นเร็วโดยที่ลดลดการใช้ยาลงได้
อ๋อ โซลาร์เซลล์มาช่วยลดค่าใช้จ่ายหรือมาช่วยในไฟอะไรยังไงบ้างอ่ะ
อ่าอ่าครับใช้ไฟหลวงอยู่ค่าค่าไฟอยู่ประมาณสักหกเจ็ดพันอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า อันนี้ปกติ
เอ่อปกติเราทีนี้เราเปิดวาเลนบัตแค่สัปดาห์ละวันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นไปเป็นหมื่นกว่าบาทเลยตอนแรกที่เราคิดว่าเราจะเปิดเกือบทุกวันเนี่ยมันก็
โอ้โห
มันไปไม่ได้เพราะว่าโรงพยาบาลเล็กมาก
ไม่พอจ่ายค่าไฟอ่ะ
ไม่พอจ่ายค่าไฟแน่นอนอย่างเงี้ย
เออ พอเรามาใช้แล้วมันลดค่าใช้จ่ายจากหมื่นกว่าบาท
เออเออเออ
ได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าก็ใช้สักสี่ห้าพันอะไรเงี้ย
อุ้ยเกือบครึ่งเหรอร่วมสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราประมาณการไว้
ปกติจริงๆถ้าติดอย่างเงี้ยมันต้องใช้สักเท่าไหร่อ่ะ
สักเก้าแสนอะไรเงี้ยเนาะเออ
เกือบล้านเลยเหรอ
เกือบล้านผมคิดว่า
แต่เรามีตังค์แค่
สองแสนกว่าบาท แต่นี้เราก็จะขอบังก็ช่วยลด
<laughs> ก็คือกลุ่มของบางเนี่ย
บนก็ช่วยลดลดค่าแรงลงใช่ดูยิ่งกว่ายาช่วยติดตั้งครับ
กลุ่ม Doing เกาะยาวเนี่ยเข้ามาช่วย ติดตั้ง
รพสตพรุในเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เลือกนำโซลาร์เซลล์มาใช้แก้ปัญหาไฟฟ้าดับและลดต้นทุนค่าไฟฟ้าเพื่อนำเงินส่วนที่เหลือนี้ไปช่วยดูแลคนในชุมชนได้มากขึ้น ซึ่งจากข้อมูลที่บังยับบอกสถานที่ราชการบนเกาะยาวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนมัสยิดล้วนติดโซลาร์เซลล์แล้วทั้งสิ้นแต่ในภาคประชาชนตามครัวเรือนนั้นยังต้องทำงานกันอีกมากเพื่อเปลี่ยนเกาะทั้งเกาะ
เขาใช้กันมากด้วยช่วงเนี้ยมันก็ช่างอะไรก็ใช้กันมากโซลาร์เซลล์นะคือมันก็ช่วยประหยัดรายได้ทางไฟฟ้าเราไปมั่งอะไรทำนองเนี้ยนะ
ตอนแรกที่ได้ยินนั้นกะเชื่อไหมว่าแสงแดดจะกลายเป็นไฟฟ้า
มันไม่เชื่อ <laughs> ไม่เคยเห็น
ซึ่งตอนนี้อะ
<laughs> ถึงพอเปิดแลนคือในในเฟซในอะไรก็คือคืออ่านก็คือว่าสามารถเข้าใจมั่งเนาะแต่ว่าคืออยากทดสอบด้วยตัวเองกันแหละมันก็สนใจน่าสนใจนะติดเรื่องต้นทุนด้วยยิ่งเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยเนาะ
โอ้โห พี่ๆบนโลกเขาเก่งมากเลยอะที่สามารถเปลี่ยนพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ให้กลายมาเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วก็ใช้บนเกาะได้ด้วยอืมแสดงว่าดวงอาทิตย์ก็มีความสำคัญกับโลกมากๆเลยใช่ไหม
อืม อืม
ว่าแต่ดวงอาทิตย์กับโลกเนี่ยมีความสัมพันธ์อย่างอื่นบ้างไหมนะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคำตอบกันใน Lab Zaa ท้าทดลอง อย่างที่เธอบอกนั่นแหละว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะแล้วโลกก็เป็นบริวารของดวงอาทิตย์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะโลกก็จะโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้วก็หมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาทั้งคู่เลยแต่เราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าทำไมถึงต้องเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาด้วยอะ
อืม อืมเรื่องนั้นน่ะเราพอจะพาเธอไปหาคำตอบได้นะ ในกิจกรรมความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ กิจกรรมความสัมพันธ์ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ นี่เลย อุปกรณ์ก็จะมีโมเดลลูกโลกนั่นเอง อ่ะนี่
อืม
อย่างที่เธอบอกว่าโลกหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา
อืม
อืมว่าแต่ นาฬิกาเดินยังไงเหรอปกติอะ
อ๋อปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาก็จะเดินเป็นแบบนี้ปึ๊บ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 
อ่า
แบบนี้เลยเป็นวงกลม
แล้วถ้าทวนเข็มนาฬิกาล่ะ
ถ้าทวนเข็มนาฬิกาก็จะอีกฝั่งหนึ่งไงก็จะเป็นแบบนี้
อืม ใช่แล้วล่ะดังนั้นน่ะถ้าเราไปยืนอยู่บนขั้วโลกเหนืออืมตรงนี้เลยอืมแล้วก็มองจากด้านบนลงมาเราก็จะเห็นว่าโลกนั้นมีการหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาแหละ
ถ้าเราไปยืนอยู่แล้วก็มองลงมามันก็ต้องเป็นแบบนี้เหรอ
อืมใช่
อ๋อแล้วมันก็จะหมุนแบบนี้
ถูกต้องเลย
อ๋อ
อืมแต่ถ้ามองจากด้านข้างล่ะ
ด้านข้างแบบนี้
จะเห็นยังไง อืม
แล้วก็หมุน แบบนี้
อืม ถูกต้องเลยอืมจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาบอกว่าโลกหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาก็คือการมองโลกจากบริเวณขั้วโลกเหนือนั่นเอง
อืม
อื มและมีอีกอย่างที่เธอบอกว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกัน
ใช่ อืม
อืมน้องๆพอเดาออกไหมว่าถ้าหากโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์โดยให้นักบินเป็นดวงอาทิตย์และโมเดลโลกเป็นโลกนี่แหละ จะมีทิศทางการเคลื่อนที่แบบใด
อืม
อืม
เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่า
ใช่แล้ว
สมมติว่าเราคือดวงอาทิตย์แล้วโลกอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะหมุนไปฝั่งนี้
อืม
ไปจนถึงฝั่งนี้เลย นี่ แล้วเราขอหมุนรอบตัวเองสักหนึ่งรอบได้ไหม
ได้สิ
โอเค ว้าวแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นของเรานั่นเอง
อืมถูกต้องเลย นักบินอวกาศของเราเก่งมากเลยแล้วน้องๆล่ะเดาถูกไหมเอ่ย เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการหมุนของโลกรอบตัวเองหรือแม้แต่การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็มีทิศทวนเข็มนาฬิกาเมื่อเรามองจากด้านบนลงมานั่นเอง
อืมประเด็นนี้เนี่ยเราว่าเราเข้าใจแล้วแหละแต่ก็ยังมีอีกเรื่องนะที่เรายังสงสัยอยู่อะ มนุษย์เราเนี่ยกำหนดทิศได้ยังไงเหรอทำไมมันถึงกลายเป็นทิศแบบในปัจจุบันได้ล่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นเนี่ยเราจะชวนเธอและน้องๆไปหาคำตอบกันในกิจกรรมทำไมถึงเป็นทิศตะวันออกนะ กิจกรรมทำไมถึงเป็นทิศตะวันออกนะ
อืม
อืมอุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยโมเดลลูกโลก
อ่า
นี่แล้วก็มีตุ๊กตาซึ่งเป็นโมเดลไว้สำหรับยืนบนโลกอืมลักษณะสำคัญที่ตุ๊กตาจะต้องมีก็คือจะต้องมีแขนขวายื่นออกมาด้วย
อ๋อ อืม
และต้องยืนบนกระดาษวงกลมสีขาว
ว้าว
และที่สามก็คือไฟฉายซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์นั่นเองจากที่เธอสงสัยว่าทำไมบนโลกมีการกำหนดทิศแบบปัจจุบัน
อืม
เราจะพาไปทำกิจกรรมกันก่อนอื่นเนี่ยเธอจะต้องพาตุ๊กตาตัวนี้ไปยืนอยู่บนเส้นศูนย์สูตรบนโมเดลโลก
อ่าได้เลย
อืม อ่า
โอเค แล้วก็ ตุ๊กตายืนตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหม
อืมให้ยืนบนเส้นศูนย์สูตรและที่สำคัญจะต้องหันหน้าตุ๊กตาไปทางขั้วโลกเหนือ
อ๋อยืนบนเส้นศูนย์สูตรแล้วหันหน้าไปขั้วโลกเหนือแบบนี้
อืม
ยืนแบบนี้อ่า ได้ไหมคะ
ว้าวสุดยอดเลยแบบนั้นแหละ
อ่า
ต่อมาเราจะมาทบทวนกันหน่อยว่าโลกหมุนรอบตัวเองทางทิศไหนนะ
อืมทวนเข็มนาฬิกา
อืมเราลองหมุนให้ดูหน่อย
ทวนเข็มนาฬิกาก็จะไปแบบนี้
อ่ะโอเค อืมถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยอืมอย่างที่บอกตอนแรกนะคะว่าเราจะให้ไฟฉายแทนดวงอาทิตย์
อืม
ซึ่งในระบบสุริยะดวงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ตรงกลาง และไม่ได้มีการขยับไปไหน ตัวที่ขยับจริงๆนั่นก็คือโลกนั่นเอง
อ๋อ
โอเค แต่ในครั้งนี้เราจะยังไม่ได้ดูการโคจร รอบดวงอาทิตย์ของโลกถูกไหมแต่เราจะดูว่าเอ๊ะ ทิศเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ดังนั้นเราจะให้ดวงอาทิตย์เนี่ยส่องอยู่ตรงนี้เลย และก็ดูการหมุนของโลกแล้วก็สังเกตค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าเราอยู่ตำแหน่งต่างๆบนโลก
เยี่ยมเลย
โอเคโดยในการทดลองนี้เราจะสังเกตตำแหน่งของดวงอาทิตย์และก็ความสว่างที่เกิดขึ้น บนกระดาษรอบๆตุ๊กตา
อืม
อืมโดยเราจะสังเกตทั้งหมดสี่ตำแหน่งด้วยกันถ้าหากเป็นอยู่บนลูกโลกก็หมุนในทิศทวนเข็มนาฬิกาเสมอนะ โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลย
อืม
อ่าเราจะทำการ เปิดไฟฉาย
ดวงอาทิตย์จงมา
อืมโอเค อ่า ตอนนี้ดวงอาทิตย์จะไม่ขยับแต่สิ่งที่จะขยับและหมุนไปก็คือ
โลก
โลกโอเค ทดลองหมุนกันหน่อยละกันอืม
อ่าหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา
จะหมุนแบบไหน
ก็จะไปทางนี
อ่า
้ อ่าหมุนไปเรื่อยๆนี่แบบน
ใช่แล้ ว ถูกต้องอืมให้งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสังเกตกันเลย
ี้ ได้เลย
เดี๋ยวเราเริ่มที่ตำแหน่งที่หนึ่งก่อนละกัน โอเค อ่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งใดของตุ๊กตา
ฝั่งขวา
โอเค ดวงอาทิตย์อยู่ทางขวามือ แล้วถ้ามองแล้วเนี่ย อืม ฝั่งใดของกระดาษที่สว่าง
อืม ฝั่งขวาเหมือนกัน
อ๋อ ใช่แล้ว ต่อมาไปดูที่ตำแหน่งที่สองกันก่อนเลย อ่ะหมุนไปที่ตำแหน่งที่สอง
หมุนไปตำแหน่งที่สองแบบทวนเข็มนาฬิกา นี่เลยตำแหน่งที่สอง
อ่าโอเค ตำแหน่งที่สองดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหน
อยู่บนศีรษะเลยอะ
อ่า และแผ่นกระดาษสีขาวเป็นยังไง
สว่างหมดเลย
ว้าว โอเค ไปตำแหน่งที่สามกันต่อเลย
ได้เลย ตำแหน่งที่สามอยู่ตรงนี้
อืม ตำแหน่งที่สามตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหน
อยู่ทางฝั่งซ้าย
อ่า แล้วกระดาษล่ะ
กระดาษก็จะสว่างแค่ฝั่งซ้ายอะ
โอเค ต่อไปไปดูที่ตำแหน่งที่สี่กันเลย
ไป ตำแหน่งที่สี่ก็จะอยู่ ฝั่งนี้ ว้าว โอเค
อืม ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนของตุ๊กตา
อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
อืม แล้วกระดาษสีขาวเป็นยังไงบ้าง
ไม่สว่างเลยอ่ะ
อ่า โอเค จากการทดลองเมื่อสักครู่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แล้วมันเกี่ยวข้องกับทิศยังไง ไปดูกันเลย ในตำแหน่งที่หนึ่ง ในขณะที่โลกกำลังหมุนรอบตัวเอง ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นทางด้านขวามือ
อืม
นั่นคือเวลาไหนนะ
อืมตอนเช้าหรือเปล่า
ถูกต้อง นั่นคือตำแหน่งที่หนึ่ง พอไปที่ตำแหน่งที่สอง เราก็จะเห็นว่าดวงอาทิตย์อยู่กลางศีรษะพอดี นั่นคือเวลา
กลางวัน
อ่า ถูกต้อง และถัดจากเวลากลางวัน ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆตกลงทางด้าน
ซ้ายมือ
อ่า จากตำแหน่งที่สามที่ดวงอาทิตย์ตกไปแล้ว ก็เข้าสู่ตำแหน่งที่สี่ที่เราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ นั่นคือเวลา
กลางคืน
ถูกต้อง และก็วนกลับมาอีกครั้งในเวลาเช้า
อ
อื
ื
ม
ม
จะเห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงตำแหน่งใดก็ตาม ด้วยการที่โลกเราหมุนรอบตัวเอง จะทำให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทาง ด้านขวามือของผู้สังเกตเสมอ
อ๋อ
อืมทำให้คนบนโลกเนี่ยทำการกำหนดทิศ โดยทางด้านขวามือถ้าหากว่าเราหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือจะเป็นทิศตะวันออก
อืม
และด้วยการที่โลกของเราหมุนรอบตัวเองทำให้ดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกหรือทางด้านซ้ายมือเสมอนั่นเองครับ
อ๋อแบบนี้นี่เอง
อื มใช่แล้ว สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือการที่โลกเราหมุนรอบตัวเองทางทิศ ทวนเข็มนาฬิกาทำให้เรามองเห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก
อืม
และตกทางทิศตะวันตกนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วดวงอาทิตย์ได้เคลื่อนที่ไหม ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย และอย่างที่น้องๆเห็นนะก็คือว่าในทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางด้านขวามือเสมอ ทำให้มนุษย์เรากำหนดให้ทางด้านขวามือเป็นทิศตะวันออก
อ๋อ
และดวงอาทิตย์จะตกทางด้านซ้ายมือเสมอทำให้เราเรียกทิศนี้ว่าทิศตะวันตก
แบบนี้ก็แสดงว่าถ้าหากว่าเราอ่ะหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือด้านหน้าของเราก็จะเป็นทิศเหนือส่วนด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศใต้แบบนี้นี่เอง
ถูกต้องแล้วล่ะ
น้องๆคะในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยค่ะโดยจะโคจรไปในทิศทางเดียวกันกับการหมุนรอบตัวเองหรือโคจรจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนั่นเองค่ะ
โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในขณะที่โลกนั้นก็มีแกนโลกเอียงทำมุม ยี่สิบสามจุดห้า องศาจากแนวตั้งฉากกับระนาบของโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้โลกนั้นได้รับแสงอาทิตย์ที่ไม่เท่ากันในแต่ละบริเวณ ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นฤดูกาลและก็ปรากฏการณ์ต่างๆบนโลกอีกมากมายเลย
และกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ใน Lab Zaa ท้าทดลองทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกวันนี้นักบินอวกาศแพรวแล้วก็เจ้าชายน้อยเช่ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อ๋อเออเดี๋ยวเราขอไปดูยานเราก่อนนะว่าซ่อมเสร็จหรือยังอะ
ฮะ ซ่อมยานเหรอ
อืม
ขอเราไปดูด้วยได้ไหมอ่ะเราอยู่บนดาวดวงนี้คนเดียวมาตั้งนานแล้วว่ะเหงามากๆเลยขอไปดูด้วยนะ
โอเคไปก็ไป